ครูบาอาจารย์ คณะแม่ชีแล้วก็ กัลยาณมิตรผู้ใฝ่ธรรม วันนี้ เช้าวันอาทิตย์เนาะ อ่า เมื่อวานนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิด นะ แม่ชีเจิ้งเนาะ อ่า ขออนุโมทนา อ่าใกล้จะตายเข้าทุกวันทุกวันแล้ว แก่ลงทุกวันทุกวันเนาะทุกวินาทีเห็นไหม วันเกิดวันเกิด หลวงตาพูดอยู่ตลอดเวลา วันเกิดของพวกเราเนี่ยวันเกิดของเราเนี่ยเป็นวันที่แม่ อ่าทรมานที่สุดเจ็บปวดที่สุด นะ วันเกิดของเราเนี่ยเป็นตายห้าสิบห้าสิบเลยนะ ยิ่งเป็นสมัยก่อนไม่มีโรงพยาบาลไม่มีอะไรโอ้ แม่เราเนาะวันเกิดของเรา เพราะฉะนั้น อ่ะ วันเกิดของเราต้องแสดงความกตัญญูต่อบิดามารดา นะ ความกตัญญูนี่แหละ จะเป็นพื้นฐานของใจที่ประเสริฐใจที่เจริญนะ จำไว้ ความกตัญญูนะเป็นพื้นฐานรองรับจิตใจที่ดีงามนะ จำไว้ เพราะฉะนั้น นะไม่ว่าบิดามารดา มาตาปิตุอุปัฏฐานังเอตัมมังคารมุตตมังเห็นไหม อุปถากบิดามารดาเป็นมงคลอย่างยิ่ง นะ เพราะฉะนั้นกุลบุตรกุลธิดา นะนะ อ่าถ้าบุคคลใดนะขาดความกตัญญูแล้ว นะ อ่าหวังได้เลยเนาะนะอ่า อ่า หวังได้เลย ที่อ่า อ่าจะไม่มีความเป็นกุศลแห่งใจนั้นคือเกิดขึ้นเด็ดขาด นะ เดี๋ยวนี้ อ่าลูกหลานเราพวกเรานะไม่ค่อยระมัดระวังเรื่องความอ่ากตัญญูกตเวทิตานี้เลย จำไว้ เมื่อสมัยพุทธกาลมีพระสงฆ์องค์หนึ่งมีภิกษุรูปหนึ่งชื่อว่าพระนันทิยะถ้าจำชื่อไม่ผิด นะ บิณฑบาตมา ก็มาเลี้ยงบิดามารดาซึ่งพระนันทิยะเนี่ย ประพฤติปฏิบัติธรรม นะ ยี่สิบปีอยู่ในป่าทำกรรมฐานอย่างหนักไม่เคยบรรลุได้แม้แต่โสดาบัน นะ อ่า พอกลับมาเห็นพ่อแม่เนี่ยเป็นขอทาน นะ ก็เลยไปบิณฑบาตนะมาให้พ่อแม่ในฉันก่อนกินก่อน นะ แล้วท่านก็เดินไปบิณฑบาตหลายหน นะ เมื่อพ่อแม่ ที่เป็นขอทานเนี่ยกินอิ่มแล้ว ท่านค่อยบิณฑบาตมา ฉันที่หลัง นะ ทีนี้ก็มีภิกษุมีคนไปโจทย์ขานบอกพระเจ้าว่า มีภิกษุรูปหนึ่งนะชื่อนันทิยะเนี่ย บิณฑบาตไม่ให้ฆราวาสหรือให้ คนอื่นเนี่ยที่ไม่ใช่ภิกษุนี่ฉันก่อนกินก่อน พระพุทธเจ้าก็ เลยประกาศคำว่า มาตาปิตุอุปัฏฐานังเอตัมมังคารมุตตมัง นะคือหมายความว่า สรรเสริญ ยกย่อง นะ บุตรนะ เห็นไหม พระนันทิยะเนี่ยบรรลุเป็นพระถึงเข้าถึงอรหัตผลเพราะคำว่ากตัญญู เห็นไหม อ่าเห็นไหมไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย เพราะฉะนั้น นะ อ่า มาตาปิตุอุปัฏฐานังเอตัมมังคารมุตตมังนะ อุปถากบิดามารดาเป็นมงคลอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นนะ ลูกหลานวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์หรือเพื่อนๆทั้งหลาย จงระมัดระวังตั้งจิตตั้งฐานในความกตัญญู นะ จำไว้ แม่ศีลเนี่ยสำหรับความเห็นของหลวงตานะ ศีลเนี่ย ต้องต้องมีพื้นฐานของคิริโอตปะ นะ ถ้าบุคคลใด ไม่มีความละอายไม่มีความเกรงกลัวต่อบาปนะ ไม่มีทางเลยจะไม่เดินเข้าสู่ทางเสื่อม อ่ะเห็นไหม อบาย อบายแปลว่าเสื่อมมุขแปลว่าประตู อ่ะอบายมุขคือเดินเข้าไปสู่ประตูแห่งความเสื่อมนี้ นะ เพราะฉะนั้นอ่ะ อ่ะพวกเรานะ ขาดสตินะ อ่ะไม่ได้ พวกเรามีสติไหมมีแต่มีน้อยเนาะอ่าเหมือนทนายอนันตชัยบอกว่า เวลาจะสัมภาษณ์ต้องใช้อานาปานสติว่า ถ้ามีสติมันก็จะเห็นนะมันหยุดตัวเองซะก่อนนะอ่าเห็นไหมสติคือเบรกของจิตของใจนะ อ่าเพราะฉะนั้น อ่าพวกเรามีสติกันไหมมีแต่มีน้อย ไม่มีกำลัง เข้าใจไหม อ่าเพราะฉะนั้นหลวงตาเคยอุปมา อ่าอ่าบางทีเนี่ยสติเราเนี่ยแค่ยี่สิบเอง อ่าแต่จิตตสังขารเนี่ยมันไวถึงร้อยยี่สิบอ่ะ เราก็เลยไม่เห็นไม่ทันมันเห็นไหม อ่าถ้าคนขาดสติก็คือคนบ้า เห็นไหมถือศีลก็ไม่บริบูรณ์ถ้าขาดสติ สมาธิที่ขาดสติขาดปัญญาก็เป็นมิจฉาสมาธิเป็นการมัคคะชานังแปลว่าเมาในฌานได้ เห็น อ่ามัคคะสีรังอ่าอ่าเมาในเมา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 ในศีลก็มีนะเห็นไหมที่เอาศีลเอาวินัยไปไล่ตัดสินคนอื่นนี่เขาเรียกว่าเมาในศีล เห็นไหม จำไว้ อ่า อ่าพวกเมาในธรรมเนี่ยคือรู้เกินนะฮะรู้เกินเขาเรียกว่า อ่าพระพุทธเจ้าภาษาธรรมะเรียกว่ากุศลสังกัปปะ นะกุศลสังกัปปะเนี่ย บุคคลใดที่เจริญขึ้นสู่ปฐมปฐมฌาน ปฐมฌาน ปฐมแปลว่าเบื้องต้น นะ จะเกิดจะเกิดตัวหนึ่งขึ้นมา คือกุศลสังกัปปะ อ่า คือคิดดี คิดดี คิดดีมาก คิดอยากให้คนอื่นดีอยากให้คนอื่นรู้ธรรมคิดอยากให้บ้านดีเมืองดีอะไรประมาณนี้นี่เขาเรียกว่ากุศลสังกัปปะ อ่าพอนานเข้านานเข้าสมาธินี้เคลื่อนหรือเสื่อมลง กุศลสังกัปปะตัวนั้นนะ จากกลายเป็นอกุศลสังกัปปะ อ่า หรือหรือหรือพวกเราคิดว่ามันติดดีนั่นแหละ อ่าพอคนอื่นไม่ฟังก็ด่าแล้วทีเนี้ย <laughs> นี่คือกุศลจะเข้าแทรกอกุศลจะเข้าแทรกอ่า นักปฏิบัติเนี่ยจะเจอมาเรื่องเรื่องอ่าตอนเข้าสู่ปฐมฌานหรือเข้าถึงหรือได้ได้รับความสงบใหม่ๆนะเห็นไหม นะอ่าอ่าต้องผ่านจุดนี้นะนักภาวนานะ ท่านเรียกว่ากุศลหรือเรียกว่าวิปัสสนูก็ได้ นะ วิปัสสนูกิเลสนะ หลงว่ารู้นะอ่าเห็นไหม เพราะฉะนั้นเรื่องบาลีเรื่องบาลีอ่าเรื่องบาลีก็เหมือนกฎหมายนี่แหละถ้าไปตีความนะให้มันเป็นเรื่องของความตีความจริงไหม อ่าอ่าทุกวันนี้เราใช้บาลีเนี่ยนะ อ่าค่อนข้างจะจะมั่ว ฮะ อ่าบาลีเนี่ย บาลีมันเป็นภาษามคธเห็นไหม อ่าอย่างสิกขาอย่างเงี้ยมันเป็นภาษาบาลีแต่สันสกฤตจะเป็นศึกษาเห็นไหม อ่าแม้แต่เสวยเสวยเนี่ยแปลว่าอ่ากินเนี่ยเป็นของเขมรไม่ใช่บาลี เห็นไหมแม้แต่คำว่าเจริญเนี่ยเจริญก็เป็นของเขมรเจริญแปลว่ามากๆนะ เพราะฉะนั้นเราไม่ค่อยรู้จัก แม้แต่คำว่าสังขารเนี่ยเราก็มักใช้กับร่างกายเห็นไหม เห็นไหมคำว่าสังขาราสังขารเนี่ย เห็นไหม เราก็จะใช้ผิด สังขารแปลว่าความปรุงแต่ง ความคิดปรุงแต่ง นะแม้แต่คำว่ากายะหรือกายเนี่ย เราก็จะหมายถึงเอาเรื่องของร่างกายที่จริงกายเนี่ย กายะเนี่ยกายเนี่ย คือลมเข้าลมออกนั่นแหละเรียกว่ากายกายสติหมายถึงมีสติอยู่ในกายอยู่ในลมเข้าลมออกนี่แหละ เพราะฉะนั้นนะ อ่าอ่าเห็นไหม อ่าวิสาขา เคยไปถาม พระพุทธเจ้าเรื่องเรียกว่า สังขารสาม เห็นไหม อ่าสังขารสามเป็นไฉน อ่าสังขารสามก็หมายถึง กายสังขาร เห็นไหม วจีสังขาร และก็มโนสังขารเห็นไหม นี่ เรียกว่าสังขารสาม อ่า อ่า กายสังขารก็คือปรุงแต่งลมเข้าลมออกนี่เนี่ยเรียกว่าอ่ากายสังขารส่วนวจีสังขารก็ปรุงแต่งคำพูด แต่สองอย่างนี้เกิดจากมโนสังขาร เห็นไหมเป็นจุดเหตุ เห็นไหม อ่าหรือเรียกว่าจิตตสังขารก็ได้ เห็นไหม อ่า เพราะฉะนั้นตัวสติเนี่ยอยู่กับลมก็จะกลายเป็นจิตตัวหนึ่ง หรือเป็นพุทธะตัวหนึ่งคือเป็นผู้รู้ ต่อไปจิตตสังขารก็จะเป็นผู้ถูกรู้หรือความคิดนี่จะเป็นผู้ถูกรู้นั่นเองเห็นไหม อ่าเข้าใจไหม นี่ อ่ะ อ่ะ บาลีเนี่ยเป็นภาษามคธ เห็นไหม มัคคะ หรือมรรคที่เราเราชอบพูดแปลว่าถนน อ่าแปลว่าถนน เหมือนคำว่าเดินทางเนี่ยทั้งที่เรานั่งเครื่องบินนั่งรถเราก็เรียกว่าเดินทางหรือดำเนินเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม อ่าเราจะเอากริยาอย่างเดียวไม่ได้ จริงไหมล่ะ มันตรงตัวอยู่แล้วถ้าเป็นอักษรศาสตร์แม้แต่คำว่านิโรธะเนี่ย นิโรธเนี่ย พวกเราชอบแปลว่าดับ ที่จริงนิโรธะในอักษรศาสตร์เนี่ยแปลว่าไม่มีขอบกั้น เห็นไหมไหลนี้หมด เห็นไหม อ่า เพราะฉะนั้นกายกายสติเนี่ยหมายถึงมีสติอยู่ในลมหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยเรียกว่ากายสติ เพราะฉะนั้นนะ ถ้าบุคคลใด นะ อ่ามีสติอยู่ในกายอยู่ในลมหายใจเข้าออกจิตจะไม่ห่างจากฌานเห็นไหม นี่เขาเรียกเจริญฌาน ในภาษาบาลีในภาษาธรรมเรียกว่าลักขณูปนิชฌาน ไม่ใช่เข้าฌานเป็นการเจริญฌานนะในอานาปานสติส่วน ที่ไปเพ่งฌานเนี่ยเรียกว่าอารัมมณูปนิชฌาน เพ่งอารมณ์เดียวหรือกสิณหรืออะไรจะแล้วแต่จะเรียกนะเพราะฉะนั้น การแปลบางทีเนาะ เรื่องบาลีเรื่องภาษาเหมือนแก่สุขาอย่างเงี้ยพวกเราใช้มั่วกันนะสุขาแปลว่าสุขเห็นไหมสุขาหรือสุขสุขะเป็นบาลีเห็นไหมที่ปวดทุกข์อ่านี่ นะ เพราะฉะนั้น หลวงตาเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้เรียนรู้หรอกจบแค่ป สี่ แต่ว่า มันคงไม่เกินจากนี้หรอก นะ จริงไหมล่ะถ้าเราเข้าไปถึงเป็นนักภาวนา ถ้าเราไม่รู้เรื่องของตัวเองเราไม่รู้เรื่องว่าเราจะไปลงทุนเอาตัวเองลงทุนไม่เรียนรู้ก่อนแล้วไปทำอย่างเงี้ยนั่นแหละเขาบอกว่ามันก็ต้องเจ๊งจริงไหมถ้าเราค้าขาย อ่าก่อนเราจะเชื่ออะไรสิ่งไหนกาลามสูตรก็บอกไว้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ฮะจริงไหมอย่าพึงเชื่อแม้แต่เป็นครูของเรา จริงไหมเพราะเราไม่รู้จักว่าครูนั้นเป็นพระอรหันต์หรือเปล่าถูกต้องหรือเปล่าเห็นไหม แม้แต่ตัวหลวงตาเองก็อย่าเชื่อ เห็นไหม อ่า เพราะฉะนั้น เราชาวพุทธ อ่านะ ศรัทธาอย่างเดียวไม่ได้ ศรัทธาต้องประกอบด้วยสติปัญญาด้วย นะอ่าจำไว้ พุทธศาสตร์ เข้าใจไหมตรงๆเลยพุทธศาสตร์ พุทธศาสนาพุทธศาสตร์หมายถึงเป็นศาสตร์ของผู้ตื่นพุทธะแปลว่าผู้ตื่นไม่ใช่เลย ส่วนไสยศาสตร์ไสยาไสยะ แปลว่าหลับไม่ใช่อ่ะแปลว่านอน ฮะ อ่าไสยศาสตร์แปลว่า ศาสตร์ของผู้หลับ เห็นไหมมันคนละอย่างกันเลยนะเพราะนั้นศาสนาพุทธนี่เป็นอเทวนิยมไม่ใช่เทวนิยม นะนอกนั้นเป็นเทวนิยมทั้งหมดศาสนาพุทธเป็นอเทวนิยม อ่ะพวกเราชอบพูดว่าเนี่ยเห็นไหมพระพุทธรูปหรืออะไรหินแกะสลักต่างๆเนี่ยเรียกว่าพุทธศิลป์ เข้าใจไหม Buddhist art จริงไหม แต่ หลวงตาความเห็นของหลวงตาแตกต่างกับคนอื่น หลวงตาว่านี่ไม่ใช่พุทธศิลป์ พุทธศิลป์จริงๆคือศิลปะแห่งการดับทุกข์เท่านั้น เรียกว่าพุทธศิลป์ นะ ส่วนศิลปะตรงนี้เป็นศิลปะของคนธรรมดาจริงไหม อ่าเป็นศิลปะของโลกที่เรียกว่าศิลปะ ไม่ใช่พุทธศิลป์ พุทธศิลป์จริงๆเนี่ยคือศิลปะแห่งการดับทุกข์ เห็นไหมพระพุทธเจ้าสอนนิดเดียวเห็นไหมทุกสมุทัยนิโรธมรรคหรือเรียกว่า อริยสัจสี่ เห็นไหม อ่า พูดถึงเรื่องทุกข์เท่านั้น ที่ในโลกนี้ไม่มีหรอกสุขมีแต่ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเห็นไหมและเหตุของทุกข์คือสมุทัยเห็นไหมและก็วิธีดับทุกข์คือมรรคเห็นไหม วิธีดับทุกข์พระองค์ก็รับรองแล้วว่าตถาคตตรัสรู้ด้วยอานาปานสติ เห็นไหม วิหารธรรมของตถาคตนะหรือพระอริยเจ้าทั้งหลายเนี่ยคืออานาปานสติวิหาระ วิหาระวิหาร แปลว่าที่อยู่ เห็นไหม ที่อยู่แห่งจิต เพราะฉะนั้นเราชาวพุทธทั้งหลาย นะ ศาสนาพุทธจะไร้ความหมายไร้ราคา ถ้าเรานะ คิดว่าศาสตร์ไปวิงวอนร้องขอ เราสอนกันเรื่องกรรมกรรมะคือการกระทำฐานแปลว่าที่ตั้ง เห็นไหมที่ตั้งของการกระทำเพราะฉะนั้นเราชาวพุทธลูกหลานวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์หรือชาวพุทธทั้งหลายอานาปานสติเป็นมงกุฎเพชรที่พระพุทธเจ้าประทานไว้ให้ อ่าเราลูกหลานกุลบุตรกุลธิดาทั้งหลาย นำธรรมะมาฝึกมาหัดมาขัดมาเกลาตัวเองนะเจริญให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปอ่าหลวงตาวันนี้เนาะอ่าก็ขออนุโมทนาสาธุการกับเพื่อนๆอ่าที่ได้มาอ่าร่วม อ่าอ่า เจริญเจริญเจริญเนี่ยนะมากๆนะของจิตของใจจิตวิญญาณอ่าให้สูงขึ้นสูงขึ้นจนยกภูมิตัวเองขึ้นถึงอริยะแห่งแห่งของทางศาสนาให้ได้นะอ่าอ่าขอสาธุการด้วยธรรมรับพร ยะถาวะริวหาปูราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตดินังเปตนังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะจมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดปรรัสโสยถามณิโชติระโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีนีคายุโกภวะอภิวาทนะสีริสะนิจังอุตาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง มะลังสา ธุ